คอขาดอนาถตากลางรายการ
เอาหัวออกมา
รีบขา คุณไม่รักเมียเลยเหรอ
เฮ้ยหน้าขึ้นหน่อย
ดีใจดีใจ
ทำไม
อ้าวมันตายแต่คนส่วนแบ่งก็เยอะขึ้น
นับพร้อมกันไหมนับพร้อมกัน
นับพร้อมกัน
นับพร้อมกัน
เดี๋ยว
เอายัง
ยังไม่พร้อม
พร้อมแล้วเตรียมตัว
นับพร้อมกันนะ
1 2